ครับ สวัสดีครับ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่สามแล้วนะครับ บทเรียนนี้จะเป็นในเรื่องของการสร้างและการพิมพ์ใบแจ้งหนี้ครับ มีขั้นตอนและวิธีการยังไง เชิญพี่ๆรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนการสร้างใบแจ้งหนี้นะครับ มาที่ แซฟ นะครับ ใช้ T-code ไอ ดับเบิลยู สามสอง ครับ ใส่หมายเลขประเภทใบสั่งได้เลยครับ กด Enter ครับ มาที่หัวข้อใบแจ้งนะครับ คลิกสร้างครับ ประเภทคำร้องนะครับ เราจะเลือกเป็นคำร้องประเภท วาย สี่ ครับ คำร้อง ข้อร้องขอครับ กดดำเนินการต่อครับ รายงานโดยให้ใส่ชื่อเรานะครับ เป็นชื่อจริง เลื่อนมาที่หัวข้อประเภทคำร้องครับ เลือกการลงรหัสครับ เลือกประเภท เอส สี่ บี สาม นะครับ ขอเช่าผ้าสายโทรคมนาคมครับ สำนักงานขาย ให้ใส่การไฟฟ้านะครับ ในตัวอย่าง ครูผู้สอนใช้ของการไฟฟ้าธัญบุรีครับ มาที่ช่องผู้รับคำร้องครับ ให้ใส่รหัสพนักงานครับ กด Enter ครับ เลือกใบสั่งขายครับ เลือกหมายเลข เก้าสอง ของการไฟฟ้านะครับ ในที่นี้ของไฟฟ้าธัญบุรีนะครับ เลือกให้ถูกต้องนะครับ กดดำเนินการต่อครับ มาที่แถบหัวข้อโรงงานส่งมอบนะครับ ก็คือคลังพัสดุ ตามตัวอย่างไฟฟ้าธัญบุรีครับ งวดการชำระเงินเป็น สี่สิบห้า วันครับ รหัสวัสดุหรือเราเรียกติดปากกันว่า Service Match ครับ ในที่นี้ครูผู้สอนจะแนะนำ Service Match ที่ใช้ในการตั้งสายสื่อสารครับ Service Match ที่ใช้เป็นประจำนะครับ ค่าบริการติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารประจำปีใช้ Service Match เอส สี่ จี ศูนย์ ศูนย์ สอง ครับ ค่าบริการภาคสายสื่อสารโทรโทรคมนาคมประจำปีครับ ใช้ Service Match เอส สี่ จี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ค่าบริการภาคสายเคเบิลทีวีครับ ใช้ Service Match เอส สี่ ซี ศูนย์ ศูนย์ สี่ ครับ ในที่นี้ครูผู้สอน จะลองตั้งให้ดูนะครับปริมาณที่สั่งซื้อครูผู้สอนจะลอง หนึ่งพัน ต้นนะครับ มาที่หัวข้อจำนวนเงินครับ ตัวอย่างเราจะยกตัวอย่างที่ต้นละ ห้าสิบห้า บาทนะครับจำนวน หนึ่งพัน ต้นกด Enter ครับ จะได้ยอดเงินสุทธินะครับ ทิปในการดูภาษีนะครับ มาที่เครื่องหมายแสดงรายละเอียดส่วนหัวเอกสาร มาที่เงื่อนไขนะครับ เราสามารถตรวจสอบภาษีทางบัญชีได้นะครับ นี่เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เมื่อดูแล้วตรวจสอบความถูกต้องกดเครื่องหมายกลับครับ มาที่แถบแก้ไขครับ เลือกล็อกของรายการที่ไม่สมบูรณ์ครับ จะขึ้นว่าเอกสารสมบูรณ์ครับ กดเครื่องหมายแบ็คครับ กดกลับอีกทีครับ เซฟครับ จะได้รหัสใบแจ้งซ่อม แล้วก็เลขหนึ่งสี่ครับครับ มาที่หน้าหลักแซฟครับ เข้า T-code วี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง ครับ ถ้าเราทำต่อเนื่องนะครับ เลขเอกสารจะขึ้นให้เรากดดำเนินการ เลือกแสดงรายละเอียดส่วนหัวเอกสารครับ มาที่แท็บ Head Text ครับ เลือกข้อความท้ายกระดาษครับ ให้เราใส่ข้อความได้เลยครับจำนวนในที่นี้คือจำนวนระยะที่ครูผู้สอนสมมุตินะครับจำนวนหนึ่งเส้นทางจากจุด A ถึงจุด B จุดในแต่ละจุดนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่หน้างานนะครับ ระยะทางที่ครูผู้สอนสมมติก็คือ หนึ่งพัน ต้นนะครับ โปรดชำระเงินภายใน สี่สิบห้า วันหลังจากที่ได้รับหนังสือฉบับนี้ หากเกินกำหนดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะคิดดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าครับ กดเข้ามาบันทึกครับ เอกสารวางบิลครับ เปลี่ยนแปลงครับ เลือกเอกสารวางบิลอีกรอบครับ แสดงเอาพุทไปยัง เลือกประเภทข้อความเป็น แซด เป นะครับ เราสามารถ ดูตัวอย่างการพิมพ์หรือว่าพิมพ์ได้เลยครับ กดพิมพ์ครับ เลือกเครื่องปริ้นให้ถูกต้องครับ แล้วกดพิมพ์ได้เลยครับ ครับ และนี่เป็นตัวอย่างใบแจ้งหนี้ครับ ที่ครูผู้สอนได้สร้างมาในระบบนะครับ ตรวจสอบความถูกต้องนะครับ สำหรับบทนี้การพิมพ์และการสร้างใบแจ้งหนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ